SCGP วังศาลาจัดกิจกรรมแข่งฟุตบอลสานสัมพันธ์ SCGP พบสื่อมวลชนกาญจน์เพื่อเชื่อมความสามัคคีและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งกันครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 30 มิถุนายน 2566 ที่บริเวณสนามฟุตบอล SCGP โรงงานวังศาลา ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างคณะผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการผลิตผลิตภัณฑ์กระดาษพบกับคณะสื่อมวลชนเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกับสื่อมวลชนโดยบรรยากาศภายในงานทั้งสองทีมต่างทยอยเดินทางเข้าสู่ที่รับรองเพื่อเตรียมการแข่งขันท่ามกลางเสียงหยอกล้อทักทายอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองจนกระทั่งเวลา 17:30 น.ได้เริ่มเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่าง SCGP กับสื่อมวลชนกาญจน์โดยทางฝ่ายของ SCGP มาในชุดการแข่งขันสีฟ้าครามนำทัพโดยคุณสหรัฐพัฒนาวิบูลย์ผู้อำนวยการโรงงานวังศาลาบริษัทสยามคราฟอุตสาหกรรมจำกัดคุณประกอบพิกุลการตะเลิศกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเคนเปเปอร์จำกัดคุณสุธีพงษ์สำเภาโภคผู้อำนวยการโรงงานบริษัทผลิตภัณฑ์กระดาษไทยจำกัดคุณกิติพันธ์สุนทรธำรงศิลป์ผู้จัดการโรงงานไทยเคนเปเปอร์คุณบัญชาพัฒนวิบูลย์ผู้จัดการส่วนบริหารโรงงานวังศาลาคุณยงยุทธสุภาเนตรผู้จัดการส่วนบริหารไทยเคนเปเปอร์พนักงานและคู่ธุรกิจเจ้าหน้าที่ SCGP โรงงานวังศาลาในส่วนของทีมสื่อมวลชนกาญจน์ซิตี้ไม่น้อยหน้ามาในชุดสีเหลืองส้มพร้อมขนทัพนักเตะฝีเท้าดีมากประสบการณ์ทั้งในวงการข่าวและวงการลูกหนังในชุดแชมป์หลายรายการเมื่อในอดีตนำโดยหัวเรือใหญ่ปรีชาไหลวารินผู้สื่อข่าวโมเดิร์นไนน์สังวรเมฆป่านผู้สื่อข่าวททบ 5 รวมทั้งพรรคพวกพี่น้องสื่อมวลชนส่วนกลางส่วนท้องถิ่นสื่อสิ่งพิมพ์ออนไลน์และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในวงการร่วมส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจกันอย่างคึกคักสนุกสนานจากนั้นได้เข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการซึ่งต่างฝ่ายผลัดกันรุกและรับตามแผนที่วางไว้แบบไม่ยอมใครจนกระทั่งหมดเวลาการแข่งต้องดวลจุดโทษโดยทีม SCGP ชนะทีมสื่อมวลชนกาญจน์ซิตี้ไป 3-2 ประตูทั้งนี้นายสหรัฐพัฒนาวิบูลย์ผู้อำนวยการโรงงานวังศาลาบริษัทสยามคราฟอุตสาหกรรมจำกัดกล่าวว่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันระหว่างองค์กรกับหน่วยงานภายนอกโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารร่วมกันมาอย่างยาวนานในฐานะสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทแต่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมที่เป็นแบบจำเพาะระหว่างบริษัทกับสื่อมวลชนโดยตรงสักครั้งจึงได้ปรึกษากับทางผู้บริหารท่านอื่นๆจึงเป็นที่มาของการจัดการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีในครั้งนี้ขึ้น ในด้านของนายศักดาวงศาลาภตัวแทนสื่อมวลชนที่ร่วมการแข่งขันได้กล่าวแสดงความขอบคุณคณะผู้บริหารบริษัทสยามคราฟอุตสาหกรรมจำกัดโรงงานวังศาลาและในเครือที่ได้ให้ความสำคัญกับพี่น้องสื่อมวลชนที่ได้จัดกิจกรรมดีๆที่ได้ทั้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์จากบริษัทที่จะนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรภายนอกได้รับรู้รับทราบและยังเป็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่ดีเป็นการผ่อนคลายความเมื่อยล้าจากการทำงานโดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางและหวังว่าในโอกาสต่อไปคงจะได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกระหว่างบริษัทกับสื่อมวลชนนายศักดากล่าว